สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเหนือกระแสนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่เขียนโดยรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาคอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้อาจารย์เสรีให้ชื่อว่ารัฐมนตรีที่ไม่ใช่รัฐมนตรง หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ อาจารย์เสรีบอกว่าในอดีตเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยก่อนนานมาแล้วเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีของประเทศไทยเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ที่ตรงกับบทบาทแล้วก็หน้าที่ สามารถที่จะกำกับนโยบายแล้วก็บริหารงานของกระทรวงที่ได้รับมอบหมายได้เป็นอย่างดี สมัยก่อนเนี่ยประชาชนสามารถที่จะยกย่องท่านเหล่านั้นสามารถจะยกมือไหว้ท่านเหล่านั้นด้วยความสนิทใจ และเมื่อติดตามดูผลการทำงานของท่านเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องราวดีๆในเชิงประจักษ์ให้เราได้ชื่นชมกันได้ แต่ประมาณสัก สามสิบ หรือว่า สี่สิบ ปีมานี้เนี่ย การแต่งตั้งรัฐมนตรี มันเปลี่ยนไป เรื่องความรู้ความสามารถของผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับมาตรการอื่นๆที่ผู้มีอำนาจของพรรคเป็นผู้กำหนด ทำให้เราเนี่ยได้รัฐมนตรีที่ไม่ใช่รัฐมนตรง คือเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความสามารถไม่ได้มีประสบการณ์อะไรที่จะทำให้เราเชื่อได้ว่าเขาคนนั้นจะสามารถกำกับดูแลแล้วก็บริหารกิจการของกระทรวงที่ได้รับมอบหมายได้ อันที่จริงแล้วเนี่ยประเทศไทยเราก็ไม่ใช่ว่าจะไร้คนเก่งคนดีที่มีความสามารถจะเป็นรัฐมนตรีกำกับกระทรวงต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทย เพียงแต่ว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้รับการเลือกตั้งก็เพราะไม่ต้องตาต้องใจผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจของผู้มีอำนาจ หรือไม่ก็อาจจะมีคุณสมบัติที่ไม่ตรงตามมาตรการในการคัดเลือกของผู้มีอำนาจ ตามกฎหมายแล้วการแต่งตั้งรัฐมนตรีเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี แต่นั่นคือตามกฎหมาย แล้วก็ในช่วง ยี่สิบ ปีมานี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่ละยิ่งรัฐบาลล่าสุดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีชุดแรกหรือรัฐมนตรีชุดที่สองที่เพิ่งจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีไปเนี่ย ผู้คนต่างก็เชื่อว่านายกรัฐมนตรีไม่น่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจในการคัดสรรผู้ที่จะได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี จะเอาใครเข้าจะเอาใครออกจะให้ใครดำรงตำแหน่งอะไรน่าจะเป็นอำนาจของเจ้าของคอกหรือว่าเจ้าของพรรคตัวจริง แม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งใดๆในพรรคแต่ก็มีอำนาจเหนือทุกคนที่มีตำแหน่งอยู่ในพรรค ลองพิจารณาจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีแล้วก็รายชื่อของรัฐมนตรีที่ถูกปรับออกกับการสลับตำแหน่งและรัฐมนตรีป้ายแดงที่เพิ่งจะเข้ามาเนี่ย ประชาชนก็จะมองออกว่าน่าจะเป็นไปตามความต้องการของผู้มีอำนาจคนนั้น อันที่จริงแล้วเนี่ยคนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งก็เพื่อต้องการจะเป็นผู้แทนราษฎร แล้วก็ทำหน้าที่ด้านนิติบัญญัติคือการออกกฎหมายและการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล แต่ปรากฏว่ามีคนเป็นจำนวนมากที่หวังว่าจะได้เข้าไปเป็นรัฐมนตรี จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนก็ได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงความรู้ความสามารถขอให้ได้เป็นรัฐมนตรีก็พอ แต่ก็มีบางคนที่อาจจะต้องการเป็นรัฐมนตรีที่มีงบประมาณเยอะๆมีอำนาจมากๆการที่คนบางคนเจาะจง จะนั่งกระทรวงไหนแบบนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าทำไม พวกเขาบางคนเหล่านั้นถึงเจาะจงกระทรวงบางกระทรวงโดยเฉพาะ ในระยะหลังที่พรรคการเมืองมีนายทุนผู้ร่ำรวยเป็นเจ้าของพรรคเนี่ยการคัดสรรรัฐมนตรีก็จะแปรเปลี่ยนไปความรู้ความสามารถและประสบการณ์เป็นแค่เรื่องรองๆแต่ว่าเรื่องสำคัญ มีการทำให้คนบางคนได้เป็นรัฐมนตรีไม่ใช่รัฐมนตรีเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยไม่อาจจะได้รัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถ และบางครั้งคนที่ได้ก็ไม่ใช่คนดีอีกด้วยมาตรการที่ว่าเนี่ยจะมีดังต่อไปนี้คือหนึ่ง คนที่เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของพรรครับผิดชอบงบประมาณในการหาเสียงบางพื้นที่ดูแลสสในสังกัดได้จำนวนหนึ่งจึงมีคำว่ามุ้งเกิดขึ้นภายในพรรคนั้นๆสองคือคนสนิทของผู้มีอำนาจในการคัดสรร เรียกว่าเป็นการให้ตำแหน่งเพื่อเอาไว้ใช้งานตามความประสงค์เป็นคนที่ผู้มีอำนาจตัวจริงเนี่ยต้องการจะตอบแทนหรือไม่ก็ต้องการจะเอาไว้เป็นมือเป็นไม้ในการทำงาน สามคือผู้ที่มีอาวุโสในทางการเมืองหมายความว่าเป็นสสมาแล้วหลายสมัยที่ผู้มีอำนาจมองเห็นว่าเป็นสสของพรรคมานานหลายปีแล้วแล้วก็ชนะการเลือกตั้งมาหลายสมัยแล้ว สี่ตัวตึงในการช่วยสร้างคะแนนให้กับพรรคไม่ว่าจะเป็นการหาเสียงหรือการอภิปรายในสภาก็ตาม เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเราจึงได้เห็นคนดีคนเก่งคนที่มีประสบการณ์ได้เป็นรัฐมนตรีน้อยกว่าคนบางคนที่ไม่เก่งไม่ดีมีภาพลักษณ์เป็นคนสีเทาที่ไม่ได้ใสสะอาด บางคนเป็นแล้วก็เป็นอีก ในทุกรัฐบาลไม่ว่าตัวเขาจะสังกัดพรรคไหนหรือว่าจะมีพรรคอะไรเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล จนทำให้คนเนี่ยสงสัยว่าเขามีดีอะไรทำไมถึงได้เป็นรัฐมนตรีในทุกรัฐบาล บางสมัยก็เจาะจงที่จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ถ้าหากว่าไม่ได้ตามที่ขอก็แสดงความไม่พอใจ แล้วหลายครั้งผู้ที่มีอำนาจในการคัดสรรรัฐมนตรีก็เกรงใจจึงให้ตำแหน่งไปตามที่ขอทั้งๆที่ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในแต่ละสมัยเนี่ย ไม่ได้สร้างผลงานอะไรที่เลอเลิศให้ประชาชนได้ชื่นชมมีหนำซ้ำบางครั้งกลับทำเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ส่งผลเสียหายกับประเทศชาติเรียกว่าเป็นรัฐมนตรีที่ความชั่วมีความดีไม่ปรากฏ เป็นที่สงสัยของประชาชนว่าประเทศไทยขาดรัฐมนตรีคนดังกล่าวไม่ได้เฉลย อันที่จริงแล้วกฎหมายไม่ได้ห้ามให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยแต่งตั้งคนที่ไม่ได้เป็นสสเป็นรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นถ้าหากรัฐมนตรีเห็นแก่ประโยชน์ของบ้านเมืองไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ในการเลือกให้ใครเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์ของพวกพ้องเราก็สามารถเชิญคนเก่งคนดีคนที่มีประสบการณ์ให้มาเป็นรัฐมนตรีบริหารบ้านเมืองตามความรู้ความสามารถและประสบการณ์ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเห็นแก่ประเทศชาติและก็เห็นแก่ประชาชน ในหลายประเทศเนี่ย เราจะเห็นรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและก็มีประสบการณ์ตรง กับบทบาทภาระหน้าที่ในความรับผิดชอบเช่น ได้ทูตหรือว่าคนที่เคยเป็นทูตมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ผู้พิพากษาหรืออัยการมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้หมอมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ทหารมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้นักเศรษฐศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นนักปฏิบัติการด้านการเงินเอกชนหรือเป็นอาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียง มีผลงานที่โดดเด่นมาเป็นรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ และในหลายประเทศนอกจากจะเลือกรัฐมนตรีที่เป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ย เขายังให้คนที่มีอำนาจเลือกมาได้แสดงวิสัยทัศน์ว่าจะบริหารกระทรวงที่ตนเองกำกับได้อย่างไร เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ออกอากาศให้สาธารณชนได้รับรู้รับฟังประชาชนก็ได้ร่วมในการตัดสินใจด้วยการแสดงออกว่าตอบรับคนที่ได้รับเลือกหรือไม่ ส่วนประเทศไทยเราเนี่ยการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีที่เป็นรัฐมนตรีมีน้อยมาก เพราะว่าการเป็นรัฐบาลผสมจะมีการกำหนดโควต้ากระทรวงที่แต่ละพรรคจะได้เมื่อได้กระทรวงมาตามโควต้าแล้วเนี่ยก็จะมาจัดสรรกันเองภายในพรรคตามมาตรการที่กล่าวข้างต้น เรื่องความรู้ความสามารถเรื่องประสบการณ์ไม่เกี่ยว เพราะถ้าจะเอามาเกี่ยวก็ไม่สามารถจะจัดสรรตำแหน่งได้ตามโควต้าที่ได้มา เราจึงได้รัฐมนตรีหลายคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถที่จะกำกับดูแลแล้วก็บริหารงานกระทรวงที่ได้รับมอบหมาย เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ต้องอาศัยข้าราชการประจำเป็นผู้ช่วยในการทำงานถ้าเจอคนดีก็โชคดีไปแต่ถ้าไปเจอคนที่ประจบสอพลอประเทศชาติก็จะตกอยู่ในอันตรายเพราะว่าข้าราชการที่ทำงานเอาใจรัฐมนตรีเพื่อตำแหน่งเพื่ออำนาจเพื่อผลประโยชน์ก็จะยอมทำทุกอย่างตามบัญชาของนักการเมือง แล้วถ้าหากว่านักการเมืองฉ้อฉลหรือมีข้าราชการสอพลอร่วมมือกับนักการเมืองฉ้อฉลเนี่ยผลร้ายก็จะเกิดกับประเทศชาติ อย่าลืมว่าประเทศไทยเราสูญเสียโอกาสในการพัฒนาเพราะว่าธรรมเนียมปฏิบัติในการคัดสรรรัฐมนตรีที่เป็นมานานกว่าสามสิบปีแล้วนะครับ เราจึงมีการพัฒนาล้าหลังกว่าหลายๆประเทศที่เคยตามหลังประเทศไทยมาในสมัยก่อน อาจารย์เสรีบอกว่าแต่ณบัดนี้เนี่ยประเทศต่างๆหลายประเทศเขามีการพัฒนาล้ำหน้าเราไปแล้วเราจะเอากันแบบนี้อีกนานไหมล่ะคะ